ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า 500,000 คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันนี้เมนูง่ายๆเนาะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เดี๋ยวส่วนประกอบเราดูไปพร้อมกันเลยนะครับงั้นตามด้วย รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับ ผัดให้หอมเลย จากนั้นก็ตามด้วยโปยกั๊กกับอบเชยนะครับใส่ไปเลย พอทุกอย่างเริ่มหอมนะครับนะกระเทียมมันจะขึ้นสีละผมจะใส่ตัวเนื้ออินทผลัมที่แบบสุกๆนะ นี่แบบว่าของ จากสวนเนาะ เอามาลองทำดูใส่ลงไปเลย นี่ก็จะแบบรสชาติมาจากหวานๆเนาะเหมือนแบบ ใส่แทนตัวน้ำตาลไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็น้ำมันก็จะแบบว่าออกมาเข้มข้นเข้มข้นเนาะ ก็ ลองทำดู เดี๋ยวเพื่อปีนี้มีเยอะเหลือเยอะใครสนใจก็เดี๋ยวอาจจะทำขายก็ได้ ก็ใครสนใจก็ลองคอมเมนต์มาบอกดูแล้วกันเนาะอยากลองชิมไหมอะไรอย่างงี้ นะเพราะว่าหากินที่ไหนไม่ได้นะมีแค่ที่นี่ที่เดียว นะ ก็ผัดให้มันแห้งๆหน่อย เนี่ยเนื้ออินทผลัมก็จะแบบเละๆไปละ มันจะได้ความหวานจากธรรมชาติแล้วก็ความหอม หอมมาก ใครมีเนื้ออินทผลัมสุกๆเหลือก็ ลองมาทำดูได้นะนี่ก็แบบเอาแค่เอาเม็ดออกนะครับหรือใครบางคนถ้าเปลือกมันแข็งก็เอาเปลือกออกก็ได้ จากนั้นนะครับผมจะใส่น้ำเปล่าลงไปเนาะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะครับด้วย ผงปรุงรสนะครับ1ช้อน ซีอิ๊วดำหวานนะครับเพื่อ เพิ่มสีสันเนาะประมาณ3ช้อนโต๊ะ สีมันก็จะสวยขึ้น จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณ3ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมนะครับ ประมาณ 4 ช้อนโต๊ะนะครับ งั้นก็ตามด้วยเกลือนะครับ ถึงช้อนชา พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ ใส่ ขาหมูเลย อันนี้แบบเขาผ่าครึ่งมาแล้วเนาะ จะใช้ขาหน้าหรือขาหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่ น้ำมันจะแบบข้นๆนิดนึง แล้วก็ เติมน้ำไปอีกนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างข้นเนาะ เพราะเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้มัน นุ่มแล้วก็ใส่น้ำไปเยอะๆเลย พอเราเติมน้ำจนท่วมแล้วก็มันเริ่มเดือดเราก็ช้อนฟองข้างบนออกนะครับ หลังจากที่ช้อนฟองจนหมดนะครับ ก็ ปล่อยให้มันเดือดไปเรื่อยๆนะครับแล้วต้องใช้เวลาเคี่ยวน่าจะประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับนะปล่อยไว้อย่างนี้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง หลังจากที่เรา ตุ๋นขาหมูนะครับอันนี้ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ นี่ก็คือแบบว่า เริ่มเปื่อยแบบนุ่มแล้วนะ แล้วก็รสชาติผม ไม่ได้ปรุงเพิ่มนะครับนะตอนนี้รสชาติมันจะมีความเค็มๆหวานๆนะครับ หวานนิดๆนะครับจากอินทผลัมที่เราใส่ลงไปนะครับ แล้วก็มีความเค็มเนาะน้ำจะค่อนข้างข้นเลยเห็นไหมน่ากินมาก นี้ใครจะใส่ไข่ต้มหรือว่า ไข่เป็ดต้มก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะดังนั้นเนี่ย ผมจะใส่คะน้านะครับลงไป อันนี้ก็ คะน้าล้างเรียบร้อยครับ ใช้คะน้าแบบ ต้นที่ไม่แบบใหญ่มากนะครับ เอาไว้กิน เป็นเคียงกับตัวขาหมูนะครับ ต้มให้สุกนะครับ ใส่ไปสักครู่เนาะ อันนี้ก็ ตักขาหมูขึ้นได้เลยนะครับ นี่ก็เสิร์ฟแบบบ้านๆเนาะ เปื่อยแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขาหมูต้มอินทผลัมนะครับ ก็กินกับเครื่องเคียงก็จะมีตัว คะน้าต้มกับ ผักกาดดองนะครับ ที่ผมเอาไปผัดๆกับตัวน้ำที่เราต้มขาหมูนั่นแหละ ตัวนี้จะกินกับน้ำจิ้มที่เป็นน้ำส้มก็ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆแค่กินกับตัวผักกาดดองกับตัว ที่เป็นคะน้าต้มอ่ะมันก็เข้ากันนะเดี๋ยวลองชิมดูนะ นุ่มๆเลย แบบขาหมูเด้งๆเลยนะ แบบว่าแค่ส้อมเนี่ยขาดแล้วใช่ไหม ชิมรสชาติก่อนนะ ตัวขาหมูเนี่ย นุ่มๆเด้งๆมามีความเค็มๆหวานๆนะครับกำลังดีเนาะ แต่ว่าไม่หวานมากครับเป็นความหวานจากอินทผลัมธรรมชาตินะแล้วก็กลิ่นมันจะแบบหอมๆนะครับแล้วโดยรวมก็คล้ายๆขาหมูทั่วไปนะครับกินกับผักกาดดองเปรี้ยวๆกับตัวผักคะน้าที่เราต้มเนี่ยเข้ากันลงตัวมากนะครับถ้าใครชอบน้ำจิ้มก็อาจจะปั่นพริกกับน้ำส้มสายชูกินเพิ่มเข้าไปหน่อยก็ได้นะครับนี่ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ลองทำดูนะครับนะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ